เรื่องราวของพ่อผู้สร้างให้ลูกเป็นอัจฉริยะ จนออกสื่อต่างๆ ดังระดับประเทศด้วยความหวังดีที่ต้องการให้ลูกมีชีวิตที่ดีกว่าตนเอง เขาต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ความฝันนี้เป็นจริงให้ได้ แม้ต้องทำทุกทางถึงขั้นหลอกลวงคนทั้งประเทศ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเรา Onlyfun และหนังที่ผมจะมาสปอยมีชื่อเรื่องว่า Serious Man 2020 อัจฉริยะหน้าตาย เรื่องราวจะเป็นไงเข้าไปรับชมกันครับ หนังเริ่มเรื่องที่ไอยันเป็นผู้ช่วยส่วนตัวของดร.อัจฉริยะ นักวิทยาศาสตร์อวกาศที่มีชื่อเสียงแห่งสถาบันวิจัยพื้นฐานแห่งชาติ ที่กำลังขอเงินทุนวิจัยจากรัฐมนตรีดาวเทสำหรับโครงการบอลลูนเก็บจุลินทรีย์ในชั้นบรรยากาศ ดร.อัจฉริยะใช้ให้อายันไปเตรียมวิดีโอนำเสนอเรื่องจุลินทรีย์ แต่อายันนั้นเผลอพูดภาษาทมิฬกับอัจฉริยะ เขาเลยโดนด่ากลับไปว่าไอ้งัง บอกไม่รู้กี่ครั้งว่าอย่าพูดภาษาทมิฬกับเขาอายันเลยแอบตั้งฉายาให้พวกด็อกเตอร์ทั้งหลายบ้างว่า เป็นพวกอัจฉริยะหน้าตาย อายันพาโอชาภรรยาที่กำลังท้องแก่ไปพักผ่อนนอกบ้าน โดยปลอมเป็นแขกโรงแรมเดินผ่านรปภ.เข้ามาในโรงแรมหรู เขาพาโอชามานอนที่เตียงริมสระน้ำจนกระทั่งพนักงานโรงแรมเตือนมาว่าบริเวณนี้เป็นที่สำหรับแขกของโรงแรมเท่านั้น ทันใดนั้นอายันจึงโกหกไปว่าเขาพักอยู่ที่ห้อง 602 แต่พนักงานก็แจ้งกลับมาว่า ตอนนี้มีแขกพักอยู่ที่ห้อง 602 แล้ว แต่อายันก็ยังโกหกหน้าตายว่า ความจริงเขาจำผิดที่จริงเขาอยู่ห้อง 702 ต่างหากตอนนี้พนักงานเริ่มจับพิรุธเขาได้แล้ว และยังไม่ทันที่จะได้เถียงอะไร โอชาก็ร้องด้วยความเจ็บท้องออกมา อายันกระซิบชมมาที่ร้องได้จังหวะเหมาะสมพอดี แต่โอชาบอกว่าร้องเจ็บท้องจะคลอดจริงๆ อายันดูสถานการณ์แล้วคงเคลื่อนที่ย้ายเธอลำบาก จนพยาบาลต้องเดินทางมาทำคลอดกันถึงที่โรงแรมกันทีเดียว แล้วโอชาก็คลอดลูกได้ตรงริมสระน้ำนั้นเลย เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี ไอยันพาโอชาและอาทิลูกชายของเขามาสมัครเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ ที่อัจฉริยะเจ้านายของเขาเขียนจดหมายแนะนำมาให้ ในห้องผอ.คุณครูได้ทดสอบอาทิทางด้านความรู้ภาษาอังกฤษ แต่อาทิตอบไม่ได้เลยสักคำ เมื่อเห็นเช่นนั้นผอ.จึงเชิญให้เขาไปติดต่อที่ห้องทะเบียน เมื่อมาถึงที่ห้องทะเบียน อายันอ้างถึงด็อกเตอร์อัจฉริยะที่เป็นศิษย์เก่าดีเด่นของที่นี่ เป็นคนเขียนจดหมายแนะนำมาให้เขา เจ้าหน้าที่เลยให้อายันรอที่หน้าห้องก่อน แล้วเขาก็ได้โทรหาอัจฉริยะ ซึ่งความจริงนั้น อัจฉริยะแค่เขียนจดหมายแนะนำตัดความรำคาญ ส่วนการรับนักเรียนใหม่แล้วแต่นโยบายของโรงเรียนเลย อายันเดินมาหาโอชาและอาทิที่นั่งรออยู่จึงเห็นว่าอาทิใส่เครื่องช่วยฟังสำหรับผู้บกพร่องทางการได้ยิน จนถึงเวลาที่โรงเรียนประกาศว่านักเรียนคนไหนมีสิทธิ์ได้เรียนบ้าง แต่ซึ่งนั้นก็ไม่มีชื่อของอาทิเลย อายันเดินพาครอบครัวกลับด้วยความผิดหวัง 6 ปีต่อมาที่ห้องเรียน อาทิมัวแต่นั่งมองมือของเขาเองตากแดดอย่างครุ่นคิดถึงค่าแสงตกกระทบ จนคุณครูต้องถามขึ้น อาทิถามคุณครูกลับด้วยความศัพท์วิทยาศาสตร์ยากคุณครูโมโหจึงไล่ให้เขาไปถามครูวิทยาศาสตร์เอง แล้วสั่งให้อาทิออกมาแก้โจทย์คณิตศาสตร์ อาทิแสดงวิธีคิดที่คนทั่วไปฟังดูเข้าใจยาก จนคุณครูรู้สึกเสียหน้าจึงไล่ให้อาทิกลับไปนั่งที่ได้ อาทิเถียงครูด้วยความศัพท์ยากๆอีกครั้ง ครูเลยยิ่งโกรธและดุเขาไม่หยุด เขาจึงถอดเครื่องช่วยฟังออกเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงบ่นของคุณครู คุณครูได้เอาเรื่องทั้งหมดไปพูดให้ผอ.โรงเรียนฟัง ทั้งอายันและโอชาถูกผอ.เชิญมาพบทำให้เราได้รู้ว่าอาทิได้มาเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ที่เคยไม่รับเขา อายันออกตัวแทนลูกว่าอาทิไม่ใช่คนหยาบคาย เขามี IQ ถึง 69 ผอ.เสนอให้ครอบครัวของเขามอบเงินแตะเอช่วยเหลือแก่โรงเรียนด้วย อายันเลยหยิบแฟ้มสะสมข่าวของอาทิที่ได้รับรางวัลจากสวิตเซอร์แลนด์ให้ผอ.ดู และเล่าเรื่องโรงเรียนชื่อดังอีกแห่งหนึ่งที่ตามตื้อให้อาทิได้ไปเรียนฟรี หนังสือเรียนก็ให้ฟรี และมีทุนการศึกษาให้ด้วย อายันยังจำตอนที่มาสมัครเรียนครั้งแรกแล้วโรงเรียนไม่รับแต่เมื่อ2 ปีก่อนผอ.เป็นคนมาเชิญให้อาทิมาเรียนที่นี่เองเพราะความสามารถของลูกเขาอายันเจรจาแค่นี้ก็แกล้งทำเป็นมีนัดต่อและก็รีบลุกออกจากห้องผอ.ไปจนผอ.ต้องวิ่งตามออกมาเสนอให้เรียนฟรีทุกอย่างพร้อมกับมอบทุนการศึกษาให้ตามที่เขาขอ ในวันต่อมาอายันต้องไปทำงานจนมืดค่ำด้วยท่าทางกระสับกระส่ายเพราะที่บ้านของอายันรถนักข่าวมารอทำข่าวอาทิกันแล้วเขากลัวจะกลับไม่ทันแต่ก็ยังไม่ได้รับอนุญาตให้กลับในตอนนั้นเองดร.นัมโบทาลีมาเจรจาขอแบ่งเงินทุนให้กับโครงการของเขาบ้างแต่อัจฉริยะก็เหน็บเนมโครงการของนัมโบทาลีว่าไร้ประโยชน์นัมโบทาลีผิดหวังเดินออกมาจากห้องด้วยความโมโหแต่อายันกลับขอให้นัมโบทาลีช่วยคุยกับอัจฉริยะเรื่องที่ขอให้เขากลับบ้านได้เร็วหน่อยนัมโบทาลีเลยรีบเข้าไปขอยืมตัวอายันอัจฉริยะก็โบกมือให้อย่างไม่ใส่ใจอายันรีบกลับมาถึงชุมชนได้ทันเวลาเมื่อเข้าช่วงถ่ายทอดสดอาทิตอบคำถามนักข่าวอย่างฉะฉานแต่พอนักข่าวไม่เข้าใจคำตอบอาทิก็เริ่มหงุดหงิดและแนะนำให้นักข่าวว่าถ้าไม่มีคำถามฉลาดฉลาดมาถามก็อย่ามาถามเลยหลังจากได้ออกทีวีอาทิกลายเป็นคนดังไปเด็กๆที่อยู่ในตึกอื่นๆก็มักจะมาขอถ่ายรูปด้วยในคืนหนึ่งหลังอายันเลิกงานเขามาแอบซื้อข้อสอบจากคนขายชาคนขายสงสัยว่าซื้อข้อสอบโรงเรียนไปเพื่ออะไรอายันอ้างว่าเขากำลังทำวิทยานิพนธ์เรื่องการศึกษาเด็ก ตัดกลับมาที่เกศวะนักการเมืองท้องถิ่นเขาพาอนุชาลูกสาวที่เข้าสู่วงการเมืองมาโหนกระแสความดังของอาทิด้วยขณะนั้นมีคนมาเรียกเกศวะว่าพิธีสวดมนต์ต้อนรับพระพิฆเนศจะเริ่มขึ้นแล้วปีนี้อายันเป็นคนออกแบบพระพิฆเนศเกศวะชมเชยอายันเกศวะและอนุชาจึงพาอาทิเดินเคียงข้างไปเมื่อเกศวะเปิดผ้าคลุมพระพิฆเนศออกมากลายเป็นพระพิฆเนศที่สวมมงกุฎและชูคบไฟทุกคนก็พากันอึ้งกับภาพที่เห็นเกศวะไม่เข้าใจถึงการออกแบบจนอนุชาที่เรียนจบอเมริกาต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์เทพีเสรีภาพของอเมริกาทันใดนั้นก็มีเสียงตะโกนต่อว่าทำไมดูหมิ่นศาสนาของตัวเองแต่อายันก็เถียงออกมาว่าการออกแบบให้พระพิฆเนศได้เป็นเทพระดับโลกเป็นการดูหมิ่นตรงไหนเขาพูดจูงใจให้ผู้คนคล้อยตามเขาแล้วอายันก็นำให้ทุกคนสรรเสริญพระพิฆเนศระดับโลกนี้ทำให้อนุชามองอายันด้วยความทึ่ง วันต่อมาอนุชามารับอายันให้นั่งรถไปด้วยกันอนุชาเล่าถึงโครงการปรับปรุงพื้นที่ที่อยู่อาศัยเขาพาอายันมาที่ทำการพักและให้ดูโมเดลเหมือนจริงของโครงการที่พรรคของเธอกำลังผลักดันให้มาเกิดที่ชุมชนของเขาอายันไม่เข้าใจว่าให้เขามาเกี่ยวข้องอะไรด้วยอนุชาเลยเสนอให้อายันไปเจรจากับผู้ที่อยู่อาศัยในชุมชนให้ยอมรับการปรับปรุงพื้นที่ที่นี่อายันนึกไม่ออกเลยว่าใครจะฟังเขาแต่อนุชาก็เชื่อว่าชุมชนต้องฟังอาทิลูกชายของอายันแน่ อนุชาถ่ายรูปของอาทิไปทำโปสเตอร์หาเสียงประกอบบนเวทีประชาสัมพันธ์โครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยใหม่โดยมอบหมายให้อาทิเป็นผู้เล่าถึงโครงการใหญ่นี้อายันไม่ได้มาร่วมฟังด้วยมีแต่โอชามาฟังลูกตัวเองกล่าวสุนทรพจน์อย่างคล่องแคล่วอาทิโน้มน้าวถึงความเคยชินต่อความยากลำบากมานานของชาวชุมชนที่ควรเปลี่ยนชีวิตได้แล้วแต่แล้วอาทิก็ลืมบทพูดแต่ก็มีเสียงของอายันที่มองลงมาจากดาดฟ้าคอยบอกบทจากโทรศัพท์เชื่อมต่อเครื่องช่วยฟังของอาทิอาทิเลยสามารถพูดต่อได้จนอาทิสามารถทำให้ชาวชุมชนยอมรับโครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยแห่งนี้ได้สำเร็จอนุชาให้อายันออกล่าลายเซ็นจากชาวบ้านในการยอมย้ายออกจากพื้นที่ตรงนี้ ขณะที่อาทิดูทีวีอยู่อายันแนะนำให้อาทิออกไปรับอากาศข้างนอกหน่อยเพราะพ่อและแม่จะจูจีกันอาทิเดินออกมาข้างนอกก็ได้ยินเสียงแม่ของยาลีที่ด่าทอยาลีที่ได้คะแนนน้อยยาลีถูกผลักออกมาจากนอกบ้านอาทิเห็นใจยาลีเลยตามไปปลอบใจยาลีบนดาดฟ้าและบอกให้ยาลีสัญญากับพ่อแม่ไปว่าสอบครั้งหน้าเธอจะสอบให้ได้คะแนนเกือบเต็มยาลีตัดพ้อเธอว่าไม่ได้เรียนเก่งเหมือนอาทิทันใดนั้นอาทิก็สารภาพว่าความจริงเขาก็ไม่ได้เรียนเก่งอะไรหรอกที่พูดคำศัพท์ยากๆเพราะพ่อสอนให้เขาท่องจำที่ทำข้อสอบได้ก็เพราะพ่อเอาเฉลยมาให้ทำซึ่งคราวหน้าเขาจะเอาข้อสอบพวกนั้นมาให้ยาลีทำก่อนสอบเหมือนกันแต่ยาลีต้องสัญญากับเขาว่าจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครเพราะมันเป็นความลับระหว่างเขากับพ่อยาลีทำสีหน้าไม่ถูกเมื่อรู้ความจริงจากปากอาทิและทันใดนั้นพ่อของเธอก็มาตามกลับบ้านเสียก่อนเลยไม่ได้ทันสัญญาอะไรเลยกับอาทิ เช้าวันต่อมาอาทิมาถามอายันว่าความลับของเราเอาไปบอกเพื่อนสนิทได้ไหมอายันเปรียบเทียบกับตัวเองว่าขนาดเพื่อนสนิทของพ่ออย่างแม่พ่อยังไม่บอกความลับนี้กับแม่เลยเพราะมันเป็นความลับระหว่างพ่อกับลูกเท่านั้นเมื่ออาทิฟังที่พ่อพูดเสร็จก็ได้แต่ยิ้มเจือนๆในขณะอยู่ในชั้นเรียนยาลีออกไปประกาศแข่งท่องสุคุณกับอาทิและให้อาทิท่องก่อนอาทิเดินเลี่ยงคำท้าออกไปจากนอกห้องทันทียาลียืนหัวเราะอย่างสะใจที่ได้รู้ความจริงจนมาถึงงานยกย่องเยาวชนดีเด่น20 คนอายันแปลกใจที่อาทิไม่เดินตามมาเมื่อเดินย้อนกลับไปแล้วอาทิเขาสารภาพว่าเขาได้บอกความลับนี้กับยาลีไปแล้วอายันน่าเสียทันทีเมื่ออาทิพูดจบเมื่อเดินผ่านยาลีกับพ่อที่มาร่วมในงานยาลีพูดย้ำว่าอาทิจำได้ทุกอย่างหรือเปล่าอายันก็เริ่มวิตกกับคำพูดของยาลีทันที วันต่อมาอายันอยู่ลำพังกับยาลีบนดาดฟ้าเขาเอาขนมดีๆมาล่อเธอเพื่อทำการปิดปากอายันเริ่มคุยเรื่องลุงขี้เมาที่ตกงานเลยกินเหล้าทุกวันและซ้อมลูกซ้อมเมียอายันพูดเชิงข่มขู่ว่าเขาสามารถให้พ่อของยาลีตกงานได้ง่ายๆยาลีที่สงสารพ่อเลยรีบสัญญาว่าเธอจะไม่บอกเรื่องนี้กับใครและรีบลงไปจากดาดฟ้าทันที ถึงวันที่บอลลูนเก็บจุลินทรีย์ของอัจฉริยะจะถูกปล่อยขึ้นไปบนอวกาศที่สถาบันอัจฉริยะเช็คความพร้อมในการปล่อยบอลลูนแต่โอปานาทีมงานของอัจฉริยะยังกังวลว่าถ้ามีคนจับได้ว่าไม่มีจุลินทรีย์อะไรบนอวกาศนั้นจะทำอย่างไรอัจฉริยะเริ่มกังวลบ้างเลยเรียกอายันมาต่อว่าเรื่องเครื่องปริ้นที่ใช้งานไม่ได้เขาให้ปริ้นเอกสารที่เพิ่งส่งเมลมาให้ใหม่อายันเห็นเอกสารรายงานผลก็รู้ว่าโครงการนี้ล้มเหลวแน่นอนและเขาได้โอกาสเอาคืนอัจฉริยะแล้ว อายันเอาเอกสารล่าสุดให้กับนัมโบทาลีอ่าน สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปเมื่อรู้ความจริงว่าอัจฉริยะกำลังลวงโลกอยู่ ในห้องประชุมของสถาบัน อัจฉริยะแจ้งผลการทำงานของบอลลูนว่าเก็บตัวอย่างจุลินทรีย์เอเลี่ยนได้สำเร็จ เสียงปรบมือดังขึ้น แต่ทันใดนั้นก็ได้มีเจ้าหน้าที่สถาบันมาแจ้งว่ากระทรวงมหาดไทยขอยกเลิกการแถลงข่าวในครั้งนี้ อัจฉริยะหน้าเสียและรีบเดินลงมาจากเวที สื่อมวลชนลุมเข้ามาถามคำถามก็ไม่ยอมตอบ ในห้องทำงานของอัจฉริยะเขาถูกคนของสถาบันตำหนิที่สร้างโครงการลวงโลกขึ้นมา และบังคับให้อัจฉริยะลาออกภายใน1 เดือน เวลาผ่านไปอายันมาที่โรงเรียนของอาทิจึงได้รู้ว่าวันนี้อัจฉริยะได้มาเยี่ยมที่โรงเรียนเก่าของเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้อายันวิตกมาหากอัจฉริยะต้องเผชิญหน้ากับอาทิลูกชายของเขา ตัดมาที่ห้องแลบอัจฉริยะชวนอาทิตย์คุยถึงความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ แต่อาทิตย์กลับตอบเหมือนท่องจำมา นั่นทำให้อัจฉริยะเริ่มข้องใจกับตัวอาทิเลยตั้งคำถามทดสอบดู อาทิเลยใช้มุกเอาตัวรอดเดิมๆแต่อัจฉริยะเริ่มรู้ความจริงแล้ว ตอนอายันเข้ามาในห้องก็รู้ว่าอัจฉริยะรู้ความจริงแล้ว อายันขอร้องไม่ให้อัจฉริยะบอกเรื่องนี้กับใคร แต่อัจฉริยะดูหมิ่นที่อายันทำเป็นเรื่องหลอกลวงโลก อายันขอร้องกับอัจฉริยะว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใครได้ไหม แล้วเขาจะหาทางให้อัจฉริยะกลับไปทำงานที่สถาบันอีกครั้ง อายันมาพบอนุชาเพื่อขอร้องให้ช่วยอัจฉริยะ อนุชาไม่รับปาก แต่อายันต่อรองจนอนุชายอมลองขอพ่อเธอดู อีกด้าน อาทิท่องคำศัพท์วิทยาศาสตร์เช่นเคย แต่วันนี้อาทิรู้สึกว่าอายันเคี่ยวเข็นผิดกับวันอื่น อายันสมมติว่าถ้าเครื่องช่วยฟังขัดข้องขณะอยู่บนเวทีจะทำอย่างไร อายันเอาตัวเองเป็นเดิมพันไปแล้ว แค่อาทิจำสุนทรพจน์ยังทำไม่ได้อีกเหรอ อาทิถอดเครื่องช่วยฟังออกเพื่อไม่ต้องได้ยินเสียงของพ่อตัวเอง เมื่อถึงวันที่ต้องกล่าวสุนทรพจน์ให้กับพรรคอาทิขึ้นไปพูดโดยไม่มั่นใจเลยสักนิด ด้านอายันก็คอยป้อนคำพูดให้เขาบนดาดฟ้าเช่นเคย แต่การพูดตะกุกตะกักของอาทิในครั้งนี้ทำให้ผู้ฟังเริ่มซุบซิบกันใหญ่ นั่นยิ่งทำให้อาทิหมดความมั่นใจทันที อายันกระตุ้นให้อาทิพูดต่อ แต่อาทิก็จิตตกไปเสียแล้ว เขาเช็ดน้ำตาและร้องไห้หาแม่ก่อนล้มลงหมดสติ อาทิยังนอนซมอยู่ และโอชามาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ก่อนออกไปโทรลาป่วยกับทางโรงเรียน อายันรีบเดินมาพูดกับอาทิให้เลิกแกล้งป่วยได้แล้ว พออาทิไม่ยอมลืมตาขึ้นมาคุย อายันเลยประชดบอกว่าจะเลิกทำเรื่องนี้ทั้งหมดดีไหม และประกาศว่าอาทิเป็นแค่เด็กธรรมดาไม่ใช่เด็กอัจฉริยะ อาทิรีบตื่นมาขอร้องและบอกว่าจะเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ อายันไม่เชื่อถึงกับเขวี้ยงเสื้อผ้าใส่เขา ที่สถาบัน ดร.นัมโบทาลีรับไม่ได้ที่อัจฉริยะจะกลับมาทำงาน อัจฉริยะขู่ว่าจะแฉที่นัมโบทาลีมาสอดแนมข้อมูลของเขา นัมโบทาลีร้อนตัว รีบโบยเรื่องเปิดข้อมูลว่าเป็นฝีมือของอายันต่างหาก อัจฉริยะคาดไม่ถึงว่าอายันจะทำกับเขาได้ เกศวะเรียกอายันเข้ามาพบ และเอาจดหมายที่อัจฉริยะเขียนแฉความจริงเรื่องอาทิให้อายันอ่าน เมื่อเห็นสีหน้าของอายัน เกศวะตำหนิที่อนุชาไปพึ่งพาพวกชาวบ้านอย่างอายัน แต่ยังไงเกศวะก็ให้เรื่องอาทิแพร่ออกไปไม่ได้ เพราะกระทรวงมหาดไทยกำลังจะรับอนุชาเข้ากับพรรคของเขา อายันต้องทำให้อาทิสวมบทบาทอัจฉริยะให้รอดตลอดฝั่ง พออายันกลับมาที่บ้านพักก็เห็นอาทิร้องไห้อยู่ พอรู้สาเหตุว่าอาทิเอาแต่ท่องสุนทรพจน์จนจำได้หมดแล้วก็สงสารลูกและพยายามปลอบใจ เพื่อนบ้านมาตามให้ไปช่วยห้ามคนตีกัน อายันจะตามไป แต่อาทิกลับร้องไห้พลางท่องสุนทรพจน์ให้ฟัง อายันทนเห็นลูกเป็นแบบนี้ไม่ไหว และขอร้องว่าให้หยุดร้องไห้ อาทิได้เอาหัวโขกไปที่ตู้อายันจึงต้องเข้ามาห้าม ทันใดนั้นโอชาเข้ามาเห็นพอดีและถามว่าเกิดอะไรขึ้น อาทิก็ไม่บอกความจริง แล้วอาทิก็ท่องสุนทรพจน์ต่อ โอชาปลอบจนอาทิหลับลงได้ โอชาคาดคั้นอายันต่อเรื่องความลับที่ลูกพูดถึง อายันจำใจต้องเล่าให้ฟัง โอชาเสียใจมาก นึกย้อนไปว่าไม่ควรแต่งงานกับอายันเลย เมื่ออาทิตื่นขึ้น เขาวิ่งออกไปข้างนอกพร้อมกับท่องสุนทรพจน์ไปด้วย อายันกับโอชารีบวิ่งตามลูกออกไปทันที และร้องเรียกให้ลูกหยุด อายันนั้นพบกับอัจฉริยะที่แกลเลอรี่และมอบจดหมายจากกระทรวงที่จะรับอัจฉริยะเข้าทำงานต่อที่สถาบัน แต่ขอให้ช่วยเขาเลือกเกศวะหน่อย อัจฉริยะไม่พอใจที่อายันจะเอาประโยชน์มาแลก อายันเลยให้อัจฉริยะดูรูปถ่ายเมื่ออินเดียจัดการประชุมระดับโลก รูปผู้หญิงคนนั้นคือแม่ของเขา ครอบครัวของเขาได้เงินรางวัลจากรูปถ่ายนี้ แต่ต้องแลกด้วยชีวิตแม่เขาและน้องในท้องเพราะพ่อบังคับให้แม่ทำตัวโทรมเพื่อช่างภาพจะได้เลือกถ่ายรูปแม่ และเงินรางวัลที่เขาได้รับทำให้เขาได้เรียนหนังสือ เขาเลยฝังใจกับการเรียนเป็นอย่างมาก อัจฉริยะชมเชยในความตั้งใจ แต่สิ่งที่อายันทำมันเลวร้ายสำหรับเด็กมากเกินไป และขอให้อายันเลิกทำแบบนี้กับอาทิเสีย โดยเขาจะหาทางออกให้เอง อัจฉริยะจัดการให้ทีวีมาถ่ายทำเรื่องราวของอาทิและอธิบายว่าเด็กควรถูกปฏิบัติอย่างที่เด็กควรเป็น อย่าทำให้เขากลายเป็นสิ่งของสำหรับออกงาน เด็กๆควรที่จะได้เรียนรู้ความล้มเหลว ในงานของพรรคอนุชาได้รับเข้าเป็นสมาชิกพรรคและเตรียมพร้อมออกไปกล่าวสุนทรพจน์อาทิเรียกหาพ่อของเขาแต่ก็ไม่มีเสียงตอบ จนพิธีกรเรียกอาทิออกไป อายันถึงพูดเข้าไปเครื่องช่วยฟังเพื่อปลอบใจลูก ให้อาทิได้พูดอย่างที่ใจคิด และจะไม่มีใครมากำกับเขาอีกแล้ว ทันใดนั้นอาทิก็ถอดเครื่องช่วยฟังออก อาทิพูดว่าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย เขาพูดตามที่พ่อของเขาสอนมาทั้งหมด แต่คนดูกลับคิดว่าอาทิถ่อมตัวดี และพากันตบมือชื่นชม วินาทีนั้นอายันเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองจากเรื่องนี้ทันที เวลาผ่านไปครอบครัวของอายันย้ายกลับมาที่บ้านเกิดของเขา อาทิได้เข้าเรียนที่โรงเรียนชนบท และใช้ชีวิตชนบทอย่างสงบสุข แล้วหนังก็ตัดจบลง เป็นยังไงบ้างครับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบนะครับ ขอบคุณครับ